กรี๊ดคู่รักประกาศข่าวดี ได้ลูกแฝดอีกครั้ง ขึ้นแท่นพ่อแม่ลูกสี่แล้ว อีกหนึ่งครอบครัวบันเทิงที่อบอุ่นและน่ารักกันทั้งบ้าน สำหรับบ้านตันจรารักของนักร้องนักแสดงหนุ่ม บีมกวีและออยอติพร ที่ตอนนี้มีลูกชายฝาแฝดอยู่ในวัยกำลังน่ารักน่าเอ็นดูอย่าง น้องที น้องพี ซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นซุปตาตัวจิ๋ว มีพี่แฟนแฟนหลงรักทั่วบ้านทั่วเมือง ล่าสุดมีเรื่องราวน่ายินดีกับการมีสมาชิกใหม่เพิ่มถึงสองคน โดยบีม ออย พร้อมใจประกาศข่าวดีผ่านอินสตาแกรมว่า ตอนนี้ทั้งคู่กำลังจะมีทายาทฝาแฝดเพิ่มอีกคู่ โดยระบุว่า Yes, we're having another twin ใช่เรากำลังมีฝาแฝด แฮชแท็ก บี เอ แอล ที ดับเบิลยู Baby ท่ามกลางเพื่อนๆคนบันเทิง และแฟนๆเข้ามาร่วมยินดีกับครอบครัว บีม ออย อย่างมากมาย